หูฟังบลูทูธดังข้างเดียวเกิดจากอะไรแล้วแก้ไขยังไงได้บ้างครับ ผมแบ่งเป็น 2 เคสนะครับ เคสที่ 1 ก็คือ หูฟังซ้ายขวาไม่เชื่อมกันครับ ถ้าเกิดหยิบหูฟังออกมาหูฟังขึ้นไฟทั้งคู่นะ แต่ว่าดังแค่ข้างเดียวคือซ้ายกับขวาไม่เชื่อมกันครับ ให้ทำรีเซ็ตตามคู่มือครับ ถ้าเหมือน SoundPEAps T3 Pro เนี่ยกดปุ่มที่เคสได้เลยครับ กดค้างจนไฟกระพริบก็จบแล้วนะ กรณีที่ 2 ครับคือหูฟังข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยเปิดไม่ติดครับ เกิดจากอะไรครับ แบตหมด แบตเสื่อมครับ หรือว่าชาร์จแบตไม่เข้านะ ถ้าเกิดชาร์จแบตไม่เข้าเนี่ยให้เช็ดที่ขั้วชาร์จตรงนี้ครับ เช็ดให้สะอาดนะครับ ช่วยได้นะครับ ถ้ามีคราบมันชาร์จไม่เข้านะครับ ถ้าเกิดว่าแบตเสื่อมเนี่ยอาจจะต้องติดต่อร้านขอเคลมนะครับ แล้วจะรู้ไงว่ามันติดไม่ติดครับ ถ้าดีๆหน่อยจะมีไฟแบบนี้นะครับ ถ้ารุ่นไม่มีไฟครับ หยิบมาข้างเดียวครับ ลองเชื่อมต่อดูขึ้นชื่อหรือเปล่า ถ้าขึ้นคือติดครับ ถ้าไม่ขึ้นคือไม่ติดนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะ อยากได้หูฟังแบบไหน คอมเมนต์สอบถามกันมาได้ อยากได้หูฟังคุณภาพติดตามช่องคมมาวิว ช่องผมไลฟ์สดตอน 2 ทุ่ม สวัสดีครับ